สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับหมอดูในตำนานเรื่องเล่าขานจากตำนานสู่ชีวิตจริงนะครับในช่วงขององค์แม่จิมินะครับลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภนะครับใกล้ถึงวันที่สิบหกกันยาแล้วใช่ไหมครับผมเรามาดูกันเลยครับผมว่าหลังจากที่ราหูย้ายเข้ามาโยกเข้าหาดาวศุกร์นะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นใครจะมีโชคลาภบ้างนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาด้วยการใช้ตำแหน่งของดาวจันทร์นะครับอย่างที่บอกครับผมว่าดาวจันทร์ไปกระตุ้นอะไร ในเรือนไหนของใครแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับวันที่สิบหกกันยาวันนี้ที่รอคอยไปดูกันที่ลัคนาราศีแรกกันเลยดีไหมครับผมลัคนาราศีแรกนะครับผมคือลัคนาราศีสิงห์ครับผมลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยครับดาวจันทร์เองอย่างที่คุณได้ดูจากคลิปของเลขเด็ดเลขดังสิบหกกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามฉบับสมบูรณ์พูนทรัพย์เรียบร้อยแล้วผมมีการใบ้เลขให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นติดตามในคลิปนั้นได้เลยวันนี้เราจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องว่าลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภนะครับผมโดยดูจากดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์ไปกระตุ้นเรือนอะไรของใครในวันที่สิบหกกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามตามหลักของโหราศาสตร์นะครับผมไปดูครับลัคนาราศีสิงห์ครับ ดาวจันทร์กระตุ้นที่ตัวคุณเองนะครับกระตุ้นที่ตัวคุณเพราะนั้นไปกระตุ้นที่ดาวอาทิตย์เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์เองอาจจะเป็นเรื่องของการงานดาวเกตอยู่ในเรือนของปัตตานีอาจจะเป็นอะไรที่ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีสิงห์อาจจะได้ เรื่องของงานด่วนได้ไหมเออเนาะอาจจะได้งานด่วนขึ้นมาหรืออาจจะได้เจอคู่ครองหุ้นส่วนอะไรประมาณนี้นะครับเข้ามาติดต่อในเรื่องของการงานแต่ดาวศุกร์คุณเองยังตกอยู่ในเรือนวินาศอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถามว่ามันแค่กระตุ้นตัวคุณอะนะครับคุณเองอาจจะแบบว่าเอาให้ใครซื้อเองซื้อด้วยความที่เป็นใจคุณคิดเนาะหรือเกตคือมโนหรือจินตนาการเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะซื้อก็ซื้อด้วยตัวคุณเองนะครับซื้อเองคิดเองซื้อเองนะครับไพ่ที่ได้ออกมาเป็นไพ่ดำครับผมไพ่ดำเนี่ยนะครับเรามีสถิติที่อยู่ในเพจขององค์แม่จิมินะครับนี่คือองค์แม่จิมิกับตันจิมิคือองค์แม่จิมิที่ผมเป็นคนใบ้หวยฮานอยหรือหวยลาวทุกๆวันไว้ให้นะครับก็สำหรับคนที่บ้าหวยกันจริงๆนะครับเราก็มีการจับไพ่แล้วก็มีการใส่ปฏิทินให้ดูด้วยในการทำคลิปวันนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยนะครับผมอยากให้ดูสถิตินะครับว่าการใบ้ของผม อ่านะครับมีผลอย่างไรแล้วก็มันได้ตัวเลขอะไรมาบ้างนะครับเพราะว่าไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ซิลิคอนดาวนะครับเป็นไพ่ชุดเดียวที่ผมเอามา ใบหวยนะครับเพราะฉะนั้น ผลที่ออกมาครับผมก็ได้รับความ เอ่อเอื้อเฟื้อนะครับในการทำงานของน้องแอดมินคนสวยของเรานะครับก็รูปหน้านางก็เป็นรูปหน้าร่างทรงองค์แม่นั่นแหละครับนะน้องคนนั้นนะครับผม ผลฮานอยวันที่สองกันยาคุณจะเห็นว่าทำไมพวกนี้เล่นบ้าหวยกันมากนักก็ในเมื่อคุณบ้าหวยเราก็จัดให้จริงไหมครับผมหวยฮานอยมีสามรอบนะครับนอยพิเศษเอานอยแบบปกตินะครับแล้วนอยพิเศษคืออาจจะมีลูกชิ้นนะครับนอย วี ไอ พี นี่คือมีเคลี้ยงของพอนอยมากๆก็คือเคลี้ยงของเคลี้ยงจานแล้วก็ตบกันอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนอยฮานอยมีสามรอบและมีทุกวันใครบ้าหวยก็เล่นหวยไปนะครับแต่ใครไม่บ้านะครับก็อย่าไปเล่นเยอะเนาะเพราะการพนันคือความเสี่ยงถูกไหมมันคือผีพนันนะครับคนที่ไม่มีโชคลาภทางนี้ไม่ควรจะไปเล่นนะครับอันนี้ขอเตือนนะครับขอเตือนเพราะผมก็เคยเล่นแล้วแล้วก็เล่นตาลา เนาะสุดท้ายเล่นตาลบาทยังไม่ถูกเลยนะครับเพราะนั้นไม่เล่นดีกว่านะผมใบ้ให้ดีกว่าแล้วพวกคุณก็ไปเล่นกันเองนะครับประมาณนั้นหวยฮานอยครับวันที่สองกันยานะครับนี่ผมจับสถิติมาพอมันมีไพ่ดำขึ้นมาปุ๊บเลขที่ได้ออกมาส่วนใหญ่คุณจะเห็นนะครับลองดูว่าไพ่ดำมันไม่มีความหมายอะไรแต่ผมดูในนั้นมันอาจจะมีหกมีหกนะครับมีเก้ามีหกมีเก้านะครับเพราะฉะนั้นราศี สิงห์ครับผมเนาะอาจจะดูเลขเก้าเอาไว้นะครับดูเลขเก้าเอาไว้นะครับดูเลขหกเอาไว้ประมาณนี้เพราะว่านี่คือวิชาสถิติล้วนๆนะครับไปดูต่อที่ลัคนาราศีกันครับผมลัคนาราศีกันเองดาวจันทร์ไปกระตุ้นอะไรครับดาวจันทร์ไปกระตุ้นในเรือนวินาศนะครับในเรือนวินาศเพราะนั้นเล่นได้ไหมครับเล่นน้อยๆนะครับเล่นน้อยๆอย่าไปเล่นเยอะนะครับเพราะว่ามันไปวินาศคุณแต่ในขณะเดียวกันดาวศุกร์คุณไปอยู่ในเรือนของลาภะถูกไหมครับลาลาดาวศุกร์อยู่ในเรือนลาภะดาวสี่ สี่ หกอ่ะคุณอาจจะซื้อหกก็ได้จริงป่ะเออไพ่ที่ได้ออกมาคือเก้าคทาเก้าคทาคือพึ่งพาสิ่งที่ตัวเองมีนะครับพึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมีจะเห็นว่าไพ่ใบนี้สถิติยังไม่มีนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาเราจะดูจากไพ่เนี่ยเราก็ดูเลขเก้านะครับดูดวงดูดาวประกอบไปด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวคุณฟังคลิปนี้จบคุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณอยากจะซื้อเลขอะไรหรือไม่ควรจะเสี่ยงในวันที่สิบหกกันยายนนี้นะครับนี่คือคลิปที่ทำออกมานะครับประมาณนี้นะครับลัคนาราศีกันครับดาว จันทร์อยู่ในเรือนของวินาศนะครับเพราะนั้นเขาส่องวินาศคุณอยู่เพราะนั้นไม่ซื้อก็ดีแต่ดาวศุกร์เป็นลาภะของคุณอยู่อาจจะมีโชคลาภเรื่องการเงินและความรักได้ไหมอ่าแล้วมีแปดเป็นสุภะซื้ออะไรที่แปลกๆเนาะแปลกยังไงออกแล้วออกอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมีเลขเก้ามานะครับโอเคไปต่อที่ลัคนาราศีตุลนี่คือไพ่ขององค์แม่จิมิทำไมเราถึงตั้งชื่อไพ่ชุดนี้ว่าองค์แม่จิมิไม่ได้ทะลึ่งเพราะว่า มันมีไพ่รูปนี้จริงๆแล้วนี่คือไฮไลท์ของชุดนี้เลยนะครับซิลิคอนดาวเป็นรูปองค์แม่จิมินะครับนางโชจิมินั่นเองนะลัคนาราศีตุลครับไปกระตุ้นลาภะแม่มาทันทีนะครับลัคนาราศีตุลนะครับวันที่สิบหกกันยาไปกระตุ้นลาภะนะครับ ในเรื่องของการงานในเรื่องของห้าเจ็ดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานได้ไหมได้เหมือนกันนะครับหรือว่าระวังในเรื่องของการที่จะบาดหมางก็ได้แต่ถ้าจันทร์ไปกระตุ้นในเรือนของลาภะในวันที่สิบหกกันยาถูกไหมครับไปกระตุ้นดาวอาทิตย์น่าจะเป็นเรื่องของการงานมากกว่านะครับการงานนำมาซึ่งลาภผลนะครับไพ่ที่ได้ออกมาเป็นไพ่ขององค์แม่จิมิแล้วเราไปดูสถิติกันครับที่เราจับมาวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหานะครับองค์แม่ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับนี่คือจับสถิติมาเลยนะครับสี่หกเก้าแล้วออกมาจริงๆคือ สี่เก้าหกออกสี่เก้าหก สี่หกเก้าจริงๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้องค์แม่ก็ออกมาวันที่เก้าสิงหานะครับเก้าสิงหานั่งแหกกันขนาดนี้เลยแล้วไพ่ก็ออกมาคือหกเก้าเหมือนกันนะครับมีหกมีเก้ามีเก้ามาเหมือนกันแล้วยังไม่พอแม่ออกมาอีกครั้งหนึ่งยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับแม่มาอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านั้นแม่ก็มาหกเก้าเหมือนกันเพราะนั้นผมก็เลยจับทางจากสองงวดแรกมาถ้าไพ่ใบนี้ออกเมื่อไหร่สี่หกเก้าอ่าสี่หกเก้ามาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นคุณดูคลิปนี้แล้วคุณน่าจะรู้แล้วว่าคุณจะซื้ออะไรนะครับลัคนาต่อไปคือลัคนาราศี พิจิกนะครับลัคนาราศีพิจิกอยู่ในเรือนของกัมมะดาวศุกร์ไปกระตุ้นในเรือนของกัมมะคุณเพราะฉะนั้นก็ทำงานเพื่อให้ได้เงินไปเนาะตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำงานที่คุณรักไปอะไรประมาณนั้นได้ไหมนะครับดาวศุกร์ถือว่าสีขาวถือว่าโอเคอยู่นะพวกที่ตกสีขาวถือว่าดีนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถซื้อได้เหมือนกันดาวพุธเป็นลาภะของคุณหนึ่ง สามเนี่ยไพ่นี้มันเป็นไพ่เดอะเดทจากสถิตินะครับที่ผ่านมานะครับสถิติคือ วันที่สามสิบกันยายนกรกฎาคมนะครับมันออกมาเป็นโทนขาวดำหมดเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยว่ามันน่าจะออกหนึ่งสามศูนย์ศูนย์มันก็ออกเป็นหนึ่งออกสามออกหนึ่ง เนี่ยศูนย์ สี่ สาม หนึ่งมันก็มากันหมดนะครับแต่ว่าแยกกันออกมานะครับแต่ดูแล้วมันจะต้องมีเลขหนึ่งหรือไม่ก็เลขสามอยู่นะครับประมาณนี้นะนี่ก็คือสถิตินะครับผมของไพ่ใบนี้นะไปต่อที่ลัคนาราศีธนูครับผมลัคนาราศีธนูเองโอ้โหฝนตกลงมานะครับอาจจะได้ยินเสียงฝนพรำนิดนึงลัคนาราศีธนูนะครับดาว จันทร์ไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของสุภะเป็นสีเหลืองสามารถซื้อได้นะครับซื้ออะไรดีซื้อหนึ่งได้ไหมซื้ออะไรที่มันเป็นความสุขความเจริญของคุณคิดแล้วมันมีความสุขคิดแล้วมันมีความเจริญเนาะประมาณนั้นเลขอะไรที่มันให้ความสุขให้ความเจริญกับคุณซื้อเลขนั้นไปนะครับไพ่ใบนี้ออกมาเป็นเอทนะครับเอทก็คือหมายเลขหนึ่งเหมือนกันเพราะนั้นอาจจะมีหนึ่งติดมาก็ได้นะครับอ่าแล้วหนึ่งก็อยู่ในลัคนาของคน ราศีธนูด้วยนะครับไปดูต่อที่มังกรครับมังกรนี่ดาวจันทร์ไปกระตุ้นเรือนมรณะเลยนะครับเพราะนั้นอย่าเล่นเยอะนะครับอย่าเล่นเยอะเพราะออกมาเป็นแปดถ้วยแปดถ้วยก็แบบว่าโอ้โห แย่ๆอยู่เหมือนกันเนาะอาจจะมีแสงสว่างที่ปลายทางอะไรเงี้ยเออสิ่งที่มีอยู่อาจจะแบบไม่ค่อยอยากจะนู่นนี่นั่นต่างๆนะต้องเดินไปหาแสงสว่างปลายอุโมงค์ได้ไหมมานาฬิกาบอกเวลาตีหนึ่งอ้าวนาฬิกาบอกเวลาตีหนึ่งอะไรมันบอกจากหน้าไพ่นี้บ้างคุณลองดูแล้วกันนะครับคนลัคนาราศีมังกรตกอยู่ในเรือนของมรณะมรณะคือสอง หนึ่งนะประมาณนี้อาจจะเล่นน้อยๆหน่อยก็แล้วกันนะครับเสียงฝนอาจจะดังนะครับผมไม่เป็นไรนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีกุมนะครับผมผมจะทำให้ดังกว่าเสียงฝนนิดนึงแล้วกันลัคนาราศีกุมครับดาวจันทร์ไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของปัตตนิเหมือนเดิมครับให้คู่ครองซื้อไปให้คนที่คุณรักซื้อเนาะไปถามคนที่คุณรักซิแม่บ้านรักแม่บ้านไหมถ้ารักแม่บ้านก็ถามแม่บ้านดูเนาะรักแม่ก็ถามแม่ดูเนาะดาวจันทร์อยู่ในเรือนของ ปัตตานีสอง หนึ่งอยู่ตรงนี้เก้าอยู่กับตัวมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเหมือนกันไพ่ใบนี้คือไพ่หมายเลขสองนะครับไพ่หมายเลขสองนี้สถิติเคยออกมาเป็นเลขสองเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปด้านซ้ายหรือด้านขวาแล้วตรงนี้มีเลขสองอยู่เพราะนั้นสองอาจจะมาก็ได้นะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีมีนไพ่ใบนี้คือหมายเลขประมาณสี่ สี่อาจจะเป็นเลขสามมีปลาหมึกด้วยนะครับแล้วก็คนลัคนาราศีมีนครับดาว ของ คุณดาวจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของอลิโอ้ยกว่าอยากจะซื้อแต่อาจจะซื้อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็มีปัญหามีอุปสรรคเยอะแยะมากมายดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนของอลินะครับปัญหาเรื่องเรื่องของการงานทำให้คุณอาจจะไม่ได้ซื้อก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่หมายเลขสามนะครับและลัคนาราศีเมษครับลัคนาราศีเมษเพิ่งออกไปสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็ดาวของเขาดาวจันทร์ไปกระตุ้นในเรือนของปุตตะคือบริวารให้บริวารซื้อให้เด็กซื้อให้ลูกซื้อให้เมดให้แบบว่าคนงานซื้อเออถามไปถามซิว่าคนงานวันนี้แม่บ้านคุณเล่นเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้นะครับไปให้บริวารของคุณลองจับไพ่ให้ดูให้หมาให้แมวจับไพ่ก็ได้เนาะประมาณนั้นสถิติที่ออกมานะครับวันที่สิบสามก็คือเมื่อวานเองนะครับที่ออกมาเนี่ยครับผมใบ้ว่าเป็นเจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่งผลที่ออกมาคือสถิติมันออกมาหนึ่งหมดเลยนะครับหนึ่ง หนึ่งนะครับแล้วก็มีสามแล้วก็มีเจ็ดติดมาด้วยนะครับไพ่ใบนี้ที่ผมดูเนี่ยมันเป็นเลขแบบนี้เลขสามนะครับแล้วตรงนี้มันคือหนึ่งแล้วเอานิ้วสามนิ้วเนี่ยจิ้มตรงหนึ่งนะอาจจะเป็นเลขแบบนี้ก็ได้เพราะนั้นผมก็เลยมองดูแบบนี้นะครับอ่าไปต่อที่ลัคนาราศีพฤษภครับผมลัคนาราศีพฤษภนะครับผมเราเห็นไพ่ใบนี้ปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ามันเป็นเจ็ดเหรียญทางเลือกมากมายนะครับลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยดาว จันทร์อยู่ที่เรือนของพันธุขวนขวายอยากหาซื้อเลขที่บ้านไปขัดหิ้งพระไปขัดนู่นขัดนี่แล้วเจอเลขอะไรประมาณนี้ไปเปิดหน้าต่างอะไรเงี้ยอะไรที่อยู่ในบ้านของคุณเนาะหรือแปดมันอยู่ในพันธุของคุณใช่ไหมก็ไปดูในบ้านของคุณก็ได้ใช่ป่ะเออประมาณนั้นนะครับไพ่ใบนี้สถิติของเขานะครับตั้งแต่วันที่ห้าสิงหานะครับเทพหวยฮานอยให้ห้าเจ็ดสองมันก็ออกเจ็ดมาจริงๆนะครับมีทั้งห้ามีทั้งเจ็ดแล้วก็มีทั้งสองนะครับแล้วไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่สิบเก้าสิงหานะครับผมก็ใช้เลขเดิมเนี่ยจากห้าสิงหาประสบการณ์มันให้ห้าเจ็ดสองมาผมก็คิดว่ามันต้องมีเจ็ดแน่นอนและผลที่ออกมามันก็คือมีเจ็ดเหมือนกันนะครับมีเจ็ดเหมือนกันมีห้ามาด้วยนะครับเพราะนั้นไพ่ใบนี้คือหมายเลขเจ็ดครับผมเนาะเป็นหมายเลขเจ็ดแต่มีห้าดาวอาจจะมีห้าติดมาด้วยก็แล้วกันนะครับไปลองไปดูในลัคนาราศีเมถุนครับเมถุนไพ่ใบนี้เป็น The Judgment นะครับ Judgment ของคนลัคนาราศีเมถุนเองเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในเรือนของสัจจะไปลอกเพื่อนครับเนาะไปลอกเพื่อนเลยเพื่อนซื้ออะไรซื้อตามไปเลยนะประมาณนั้นแล้วก็ Judgment ใบนี้รู้สึกว่าเขาจะเป่าแต่เป่าทำเป็ดมีเลขสองอยู่นะครับก็มีสองศูนย์อยู่ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันเนาะสองศูนย์หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับและลัคนาราศีสุดท้ายครับกรกฎครับกรกฎไพ่ใบนี้เป็นไพ่มหาดเล็กถ้วยนะครับไพ่มหาดเล็กถ้วยเนี่ยตัวนี้สถิติของเขาคือตัวนี้วันที่สิบสี่สิงหาเออมันออกมาเป็นประมาณนี้ครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ P เป็นเลขหนึ่งเพราะเขาเป็นคนถือแก้วใบเดียวแก้วน้ำใบเดียวก็หมายเลขหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเลขหนึ่งก็ได้นะครับและคนลัคนาราศี กรกฎเองดาวจันทร์ไปกระตุ้นดาวอาทิตย์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นพอจะได้ อ่าพอจะได้อะไรแล้วอย่างครับผมว่าคนลัคนาราศีไหนควรจะซื้อหรือไม่ควรซื้อนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมไปดูไพ่ที่วันที่แปดสิงหาครับไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ผมใบ้ในคลิปนะครับว่าเป็นองค์แม่จิมิให้มาในวันที่สิบหกกันยาให้ไพ่ชุดนี้มานะครับใบเดียวแล้ว วันนั้นวันที่แปดสิงหาสถิติที่ออกมาคือนี่ครับสองกับห้าที่ผมใบ้ในคลิปเนี่ย ที่ผมใบ้ในคลิปเลยนะผมใบ้เป็นเลขนี้ครับ นี่อยู่บนโลกนี่ อยู่บนโลกนี่ นะครับเนี่ยแล้วเขาจะออกสองห้าห้าห้าสองห้านะครับเพราะนั้นตัวเนี้ยผมอืม recommend เลยนะครับ recommend ไปเลยนะครับว่าในวันที่สิบหกกันยาน่าจะออกอันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ลัคนาราศีไหนวิธีแก้มันมีไหมผมตอบว่า มีถ้าคุณได้ดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอะไรรู้ไหมครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเด่นประเด็นจันทร์ เรื่องเด่นประเด็นจันทร์ผมทำคลิปออกมาให้คุณได้รู้จักเรื่องของการเดินทางของดาวจันทร์ ว่าดาวจันทร์เนี่ยมันเคลื่อนโคจรปู่ไปอยู่ในเรือนไหนของคุณ อย่างเช่นผมเป็นคนลัคนาราศีกุม เมื่องวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาวันที่ประมาณหนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกันยานะครับหนึ่งกันยางวดที่ผ่านมานะครับ ผมเป็นคนลัคนาราศีกุมนะครับ ตอนนั้น ไอ้ไม่ใช่สิผมเป็นคนลัคนาราศีมีนเอ๊ะลืมลัคนาตัวเองไปได้เนาะเอออ่ะผมเป็นคนลัคนาราศีมีนนะครับผมเป็นคนลัคนาราศีมีนใช่ไหมครับแล้วผมรู้ว่าวันนั้นเนี่ยตกวินาศแน่นอนนี่คือเรื่องของคลิปที่ผ่านมาผมรู้ว่าวันนั้นเนี่ยตกวินาศผมทำยังไงครับในเมื่อผมรู้ว่าลัคนาราศีมีนเนี่ยนะ อ่า ลัคนาราศีมีนเนี่ยนะเมื่อวันที่หนึ่งเนี่ยนะดูดีๆนะครับวันที่หนึ่งเนี่ยเขาตกวินาศตอนตีสองผมก็ซื้อ ก่อนวันที่หนึ่งไงครับ โอเคปะ โอเคปะเพราะฉะนั้นนี่คือคลิปที่ผมทำขึ้นมาเพื่ออยากให้คุณได้ใช้โหราศาสตร์แบบ เป็น นะครับใช้โหราศาสตร์ให้เป็นบอกว่าโอ้ยแล้วทำไมเวลาทำนายว่าวันนี้จะไม่ถูกกลับถูกเพราะวันนั้นงวดที่ผ่านมาผมถูกเก้าสิบเจ็ดนะครับแต่ผมก็บอกว่าอ่าผมซื้อน้อยๆเพราะว่าผมคนลัคนาราศีมีนมันตกวินาศผมก็เลยซื้อน้อยๆถูกไหมแต่ผมไม่ซื้อตอนวันที่หนึ่งเพราะดาวจันทร์ไปโยกในเรือนวินาศวันที่หนึ่งตอนตีสองไปแล้วผมเลยไปซื้อก่อนวันที่หนึ่ง คือวันที่สามสิบเอ็ดป่ะเออมันอยู่ในเรือนลาภะผม เข้าใจยังครับว่าทำไมผมถึงทำเรื่องของเรื่องเด่นประเด็นจันทร์ให้คุณดูนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทางออกไม่จำเป็นครับว่าคุณวันนี้คุณจะตกเรือนอะไรแต่ถ้าดูคลิปของผม อย่างน้อยคุณต้องรู้จักวิธีการจัดการของตัวเองนะครับขอให้โชคดีกันครับสวัสดีครับ